ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตำรวจตม.สระแก้วร่วมกับกองร้อยชุดเฉพาะกิจ ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจสภ.คลองน้ำใส ออกลาดตระเวนตรวจป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติ พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยลักษณะคล้ายชาวต่างชาติ เดินเท้าลักลอบข้ามตะเข็บชายแดน เจ้าหน้าที่ปิดล้อมควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมด เป็นชาย 12 คน พร้อมกระเป๋าสัมภาระ ตรวจสอบทราบว่าเป็นชายชาวกัมพูชา ผู้นำพาจำนวน 1 คน และเป็นชายชาวบังคลาเทศ 11 คน มีหนังสือเดินทางแต่ไม่มีรอยตาประทับ อนุญาตให้เข้าประเทศไทย จึงควบคุมตัวทั้งหมดมาทำการซักถาม โดยผู้นำพาอ้างว่าได้รับการว่าจ้างจากเพื่อนชาวกัมพูชา ให้นำชาวบังคลาเทศทั้ง 11 คน ข้ามแดนจากกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย โดยจะมีรถยนต์มารอรับบริเวณชายแดน ส่วนชาวบังคลาเทศก็รับว่าเดินทางมาจากบังคลาเทศ ผ่านประเทศอินเดีย เข้ามาที่ประเทศเวียดนาม ผ่านกัมพูชา ต้องการผ่านเข้ามาไทยเพื่อที่จะทำงานที่ประเทศมาเลเซีย โดยเสียค่าเดินทางให้กับนายหน้าประมาณ 23,800 บาทไทย ตำรวจสภ.เมืองพัทยาสาขาย่อยโค้งดงตาลรับแจ้งเหตุมีคนจมน้ำเสียชีวิต โดยเหตุเกิดที่ชายหาดจอมเทียนพัทยา พบพลเมืองดีช่วยเหลือผู้ประสบเหตุซึ่งเป็นชายพิการทางขา อายุประมาณ 50-60 ปี กำลังปฐมพยาบาล โดยกู้ภัยปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต แต่ไม่สามารถช่วยได้ ตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายและเอกสารแสดงตัวบุคคลแต่อย่างใด สอบถามเจ้าของเตียงทราบว่าผู้เสียชีวิตลงมาเล่นน้ำอยู่ริมชายหาด และเด็กเรือเห็นอาการผิดปกติ จึงพาขึ้นฝั่ง นั่งอยู่บนวีลแชร์ ผู้เสียชีวิตหลับและเสียหลัก ล้มทั้งคนทั้งรถวีลแชร์ นักท่องเที่ยวก็ช่วยเอาไว้ ไม่นานก็เดินลงมานั่งที่ริมทะเลอีกครั้ง ทุกคนห้ามไม่ฟังก็ได้แต่ช่วยกันมอง สักพักสังเกตเห็นร่างของผู้เสียชีวิต ค่อยๆลอยออกไปแล้วคว่ำหน้าอยู่กลางทะเล ก่อนจะมีชาวต่างชาติลงไปช่วยขึ้นมาได้ เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานสาเหตุ น่าจะมาจากอุบัติเหตุพลัดจากคลื่นซัด ประกอบไปกับเป็นผู้พิการ จึงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือทำอัตวิบากกรรมตัวเอง หนุ่มใหญ่ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาฉลองกฐิน ขากลับขี่รถชนรถยนต์ จอดข้างทางถนนหวิดดับ โดยตำรวจสภ.แม่จริม ได้รับแจ้งเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถยนต์ ตรงคอสะพานบ้านนาเจริญ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 2 ราย เจ้าหน้าที่กู้ชีพและกู้ภัย รวมไปถึงรถพยาบาลโรงพยาบาลแม่จริม และพลเมืองดีให้ความช่วยเหลือ ก่อนนำส่งโรงพยาบาลแม่จริม สอบถามเจ้าของรถยนต์กล่าวว่า ทำงานอยู่ร้านขายวัสดุก่อสร้าง อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ จอดรถชิดไหล่ทางด้านซ้ายมือ ขาออกจากอำเภอแม่จริมเข้าจังหวัดน่าน เข้าไปทำธุระภายในร้าน สักพักได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงรถชนกัน จึงวิ่งออกมาดูพบว่ารถจักรยานยนต์พุ่งชนประสานงากับรถของตนที่จอดอยู่ รุนแรงจนเป็นเหตุให้ผู้ได้รับบาดเจ็บ บริษัทมิชลินนำคณะช่วยปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียนนายกวัฒนากร ช่วงพักทานอาหารกลางวัน มีเต่าตัวใหญ่น้ำหนักประมาณ 15 กิโลกรัม เดินออกมาจากคลองใกล้โรงเรียน มาบริเวณโรงอาหาร เมื่อครูและเด็กนักเรียนเห็นก็มามุงดู ให้อาหารเต่า พร้อมหาแป้งมาทาที่หลังเพื่อหาเลขเด็ดใกล้วันหวยออกงวดนี้ ส่องดูที่หลังพบเป็นเลข 71 เมืองพัทยาร่วมกับสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดีย สมาคมอินเดียพัทยา และนายกสมาคมอินเดียชลบุรี จัดกิจกรรมพหุวัฒนธรรม งานเทศกาลดีวาลีพัทยา ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน ที่บริเวณชายหาดพัทยากลาง เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งแสงสว่างของชาวอินเดีย ปีนี้ได้ให้การต้อนรับราเชนคุปตามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 พร้อมคณะนางงามมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 ที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม พิธีสวดบูชาอาตีขอพรให้มีความสุข โดยในงานมีการออกร้านค้า จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์และสินค้านานาชนิด สำหรับชาวภารตะ ริมชายหาดพัทยาเป็นระยะทางยาวกว่า 700 เมตร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะเปิดฤดูท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาว จัดงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะครั้งที่ 20 ชวนนักท่องเที่ยวสัมผัสความสนุกกับกิจกรรม และความบันเทิงหลากหลาย ชมทุ่งบัวตองและทุ่งดอกไม้ ชิมช็อปสินค้าชุมชน เริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ โดยอำเภอแม่เมาะมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงาม แหล่งการเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมที่น่าสนใจ อาหารพื้นถิ่นที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ให้ชวนลิ้มลอง และมีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่น สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลเข้ามาได้จำนวนมาก โดยเปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมสวนต่างๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 มกราคม 2568 ไม่เว้นวันหยุดราชการ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่านจัดงานน่านแบมบูดีไซน์โชว์เคส 2024 โดยมีกิจกรรมแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ต้นแบบ และทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไผ่ ซึ่งปีนี้จะเป็นปีแรกของอุตสาหกรรมไผ่น่าน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และวิสาหกิจชุมชนในกลุ่มอุตสาหกรรมไผ่จังหวัดน่าน ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางธุรกิจ สร้างรายได้ให้กลุ่มอุตสาหกรรมไผ่ ตลอดจนส่งเสริมและพัฒนาด้านการตลาดของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมไม้ไผ่ ให้เกิดช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น ด้านอุตสาหกรรมของจังหวัด โดยจัดตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน ณ บริเวณลานข่วงเมืองน่าน โดยจะมีการนำผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการ 15 รายการ 30 ผลิตภัณฑ์ มาจัดแสดงเพื่อทำการทดสอบตลาด เป็นข้อมูลในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของตลาดต่อไป
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬา เสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ